สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์ค่ะวันนี้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เจอกับคุณครูอามิเราะห์ในห้องเรียนภาษาไทยนะคะวันนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มฝึกอ่านภาษาพาทีกันให้นักเรียนอ่านดุอาพร้อมๆกันก่อนค่ะร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกอฮูกอลีร็อบบิซิดนีอิลมาวะซุกนีฟะฮมะร็อบบิซิดนีอิลมาวะซุกนีฟะฮมะร็อบบิซิดนีอิลมาวะซุกนีฟะฮมะอามีน เรียนคะวันนี้นะคะห้องเรียนภาษาไทยนะคะการฝึกอ่านภาษาพาทีนะคะเราจะมาฝึกอ่านภาษาพาทีบทที่ 6 นะคะเรื่องโรงเรียนลูกช้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือมานะคะเราก็จะเจอหน้านี้นะคะหน้านี้คือบทที่ 6 นะคะโรงเรียนลูกช้างนะคะโรงเรียนลูกช้างเราก็จะเจอนะคะช้างหลายตัวเลยหนึ่งในนั้นจะต้องมีทำไมคะ มีตัวเด่นของเรานั่นเองก็คือใบโบกแล้วก็ใบบัวนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลย นะคะก่อนอื่นเราจะมารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะนักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ แถว แถว เชือก เชือก กล้วย กล้วย หมู่บ้าน หมู่บ้าน ควานช้าง ควานช้าง วงกลม วงกลม ละ ละ กี่ กี่ ทำ ทำ ซ้ำ ซ้ำ ใช้ ใช้ เมื่อ เมื่อ ข้าง ข้าง ท้าย ท้าย กิน กิน ฝึก ฝึก ทุก ทุก จูง จูง ของ ของ คอย คอย จับ จับ จบ จบ ครั้ง ครั้ง หลาย หลาย วันนี้ วันนี้ ครูใหญ่ ครูใหญ่ กำลังใจ กำลังใจ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ อ่านเนื้อเรื่องพร้อมๆกันเลยนะคะโรงเรียนลูกช้าง โรงเรียนลูกช้าง ใบโบกใบบัวและลูกช้าง ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียนลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้านโรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ช้าง แต่ละเชือกเป็นครูใหญ่ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกวันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกันจูงหางกันควานช้างจูงใบโบกควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถวไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้าควานช้างข้างหน้าควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถวจูงใบบัวไปต่อแถวใบบัวใช้งวงจับหางใบโบกใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกัน ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลมเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วันไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัว ใบโบกและใบบัวทำตามได้ทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้งเมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างได้กินกล้วยลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยได้กินอ้อยเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ ต่อไปนะคะมาดู อ่านอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านนะคะอ่านพยัญชนะกันนะคะ คอ คอ งอ งอ ชอ ชอ ยอ ยอ ทอ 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 นอ นอ พอ พอ ฟอ ฟอ พอ พอ มอ มอ ยอ ยอ รอ รอ ลอ ลอ วอ วอ ต่อไปมาฝึกอ่านสระเอียนะคะอันนี้นะคะสระเอีย สระเอีย สระอัว สระอัว เอียอ่านว่าเอีย อัวอ่านว่าอัว ต่อไปนะคะนักเรียนมาฝึกอ่านแจกลูกกันค่ะ นะคะ งอเอียเงีย งอเอียเงีย นอเอียเนีย นอเอียเนีย ฟอเอียเฟีย ฟอเอียเฟีย มอเอียเมีย มอเอียเมีย ยอเอียเยีย ยอเอียเยียลอเอียเลียลอเอียเลีย วอเอียเวีย วอเอียเวีย ต่อไปนะคะสระอัวนะคะ งออัวงัว งออัวงัว นออัวนัว นออัวนัว พออัวพัว พออัวพัว มออัวมัว มออัวมัว รออัวรัว รออัวรัว วออัววัว วออัววัว ต่อไปนะคะ มาดูคำนะคะอ่านเป็นคำงอ งัวเงีย งัวเงีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย งออัวงัว งอเอียเงีย งัวเงีย ต่อไปค่ะใบบัว ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว ต่อไปนะคะโถยา โถยา ถอโอโถ ยออายาโถยาถอโอโถ ยออายาโถ ยา เปียคู่ เปียคู่ ปอเอียเปียคออูคูไม้เอกคู่เปียคู่ปอเอียเปียคออูคูไม้เอกคู่เปียคู่ ต่อไปมาฝึกอ่านเป็นคำนะคะ ใบบัว ใบบัว ตัวเตี้ย ตัวเตี้ย เลียมือ เลียมือ ถือไว้ถือไว้ ไม่มา ไม่มา หาทั่ว หาทั่ว หัวไก่ หัวไก่ ไข่กา ไข่กา ตาวัว ตาวัว ตัวโต ตัวโต โถยา โถยา ขาเสีย ขาเสีย เปียคู่ เปียคู่ ยู่ยี่ ยู่ยี่ ที่นา ที่นา
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่าน คล่องร้องเล่นกันนะคะ นักเรียน ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จับหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้อ่านตามนะคะ ฝึกจูงหาง ฝึกจูงหาง บทเรียนลูกช้าง จับหางออกเดิน ไม่มีขัดเขิน เดินตามกันไป เดินเป็นวงกลม เดินเป็นวงกลม น่าชมกระไร น่าชมกระไร ฝึกแล้วดีใจ ฝึกแล้วดีใจ ได้กินกล้วยอ้อย ได้กินกล้วยอ้อย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มาช่วยกันเลือกอาหารของช้างและไก่นะคะ มาดูกันว่าช้างกินอะไร แล้วก็ไก่กินอะไรนะคะกล้วยเป็นอาหารของใครคะ กล้วยเป็นอาหารของช้างนะคะ อ้อย ช้างกินอ้อยหรือเปล่าคะ ช้างหรือไก่กินอ้อยคะ อ้อยนะคะ ช้างกินอ้อยเนาะ ต่อไปมะม่วง มะม่วงใครกินคะ ช้างกินหรือเปล่านะคะ ช้างหรือไก่กินนะคะส่วนใหญ่นะคะ ช้างนะคะจะชอบกินผลไม้นะคะ มะม่วงก็ กินนะคะ แต่ว่าเขาไม่ค่อยให้กัน ส่วนใหญ่เขาจะให้ทำไมคะ ให้ช้างกินอ้อยกับกินกล้วยนะคะ มะขามนะคะ ถ้าช้างกินไปท้องจะเสียหรือเปล่านักเรียน นะคะนะคะ ก็ไม่นิยมนะคะ ไม่ได้นิยมให้ช้างกินนะคะ ต่อไปข้าวนะคะ ข้าวเป็นอาหารของไก่นะคะ ไข่ ไก่จะกินไข่ตัวเองหรือเปล่า นักเรียน ลองดูนะคะ ไข่ที่เลี้ยงไก่ลองเอาไข่ต้มไปให้กินดูนะคะ ว่าไก่จะกินหรือเปล่านะ ต่อไปสับปะรดนะคะ สับปะรดก็ให้ช้างกินนะคะ งาก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่กิน ข้าวเปลือกก็ไก่กินนะคะ ผักนะ ผักก็ทั้งช้างนะคะ ช้างก็กิน ไก่ก็กินนะคะ ไก่ชอบไปจิกนะคะ ต้นกล้าอ่อนๆนะคะ ของผักของอะไรนะคะ ไก่ชอบมากเลย ต่อไปรำนะคะ รำนะคะเป็นรำข้าวนะคะก็เป็นอาหารของไก่นะคะหนอนก็เป็นอาหารของไก่นะคะนักเรียนลองดูนะคะว่ายังมีอาหารอะไรอีกบ้างที่ช้างแล้วก็ไก่ชอบกินนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียน ไปดูการบ้านนะคะการบ้านให้นักเรียนนะคะคัดคำที่เป็นอาหารของช้างลงในสมุดนะคะคำก็เอามาจากหน้าที่60นะคะแล้วก็ให้นักเรียนฝึกอ่านคำด้วยนะคะหน้า60หน้านี้นะคะให้นักเรียนเอาคำที่อยู่ในนี้ที่เป็นอาหารของช้างนะคะมาคัดลงในสมุดของนักเรียนนะ คุณครูมีตัวอย่างให้ดูนะคะก็คือให้นักเรียนนะคะ ในสมุดภาษาไทยของนักเรียนนะคะให้เขียนวันที่เหมือนเดิมเลยนะคะเขียน วันที่ในบรรทัดแรกนะคะของสมุดนักเรียนอย่าลืมนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะเหมือนที่คุณครูบอกนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดไม่เขียนครึ่งบรรทัดนะคะ แล้วก็เขียนหัวข้อก่อนนะคะว่าอาหารของช้างนะคะอันนี้ที่คุณครูเขียนนะคะ1กล้วย2อ้อย3สับปะรด4ผักนะคะใครที่วาดรูปได้นะคะวาดรูปก็สามารถวาดรูปกล้วยวาดรูปอ้อยวาดสับปะรดวาดผักนะคะแล้วก็ระบายสีให้สวยงามได้นะคะแล้วก็นักเรียนสามารถเขียนชื่ออาหารของช้างนะคะลงไปเพิ่มให้มากกว่า4ข้อนี้ที่คุณครูเขียนก็ได้นะคะแล้วก็บรรทัดสุดท้ายของสมุดอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลเลขที่แล้วก็ชั้นด้วยนะคะวันนี้นะคะบทเรียนการฝึกอ่านภาษาไทยก็มีเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะอินชาอัลลอฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ